สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผมเซียวนะครับเป็นผู้เขียนหนังสือความรู้หุ้นมูลค่า1ล้านบาทหุ้นซิ่งสวิงเทรดแล้วก็ หุ้นขาขึ้นรอบใหญ่ล่าสุดหนังสือนักเทรดฮีโร่นะฮะ วันนี้ชวนท่านคุยเรื่องของการเจ๊งหุ้นแล้ว ลงไม้ลงมือครับระบายแค้นทำลายข้าวของนะครับ ก็อยากจะบอกว่า ใจเย็นครับ ใจเย็นๆสักนิดนึงนะฮะผมมี คอนเทนต์จะมาแชร์ให้ท่านฟังครับโดยเฉพาะมีทางออกครับวิธีการเอาชนะแบบทบต้นทบดอกครับ ทำลายข้าวของเตะเก้าอี้ ทุบโต๊ะหรือไม่ก็ ทุบจอคอมพิวเตอร์ต่อยจอคอมพิวเตอร์ไม่ใช่ทางออกนะครับให้ลองใช้หลักการนี้ดูนะฮะ บทความนี้คลิปนี้ผมได้แรงบันดาลใจจาก คลิปTwitter ของคุณสตีฟเบิร์นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะเปิดได้ป่ะนะขอปิดแล้วกันนะฮะขอ <laughs> ไม่ขอเปิดแล้วกันเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ เล่าให้ฟังว่าไอ้หนุ่มคนเนี้ย เพิ่งโดนครับโดน ขาดทุนครับเล่นหุ้นแล้วขาดทุน 30K นะครับก็คือ 30,000 เหรียญนะฮะถ้าเป็นฝรั่งนะ 30,000 เหรียญแล้วก็ โอ้ เจ็บปวดมากครับรับไม่ได้แล้วก็ รู้สึกถึงความแบบ โอ้มันโกรธแค้นทำลายข้าวของนะครับผมก็ คุณสตีฟเบิร์นก็ โพสต์สั้นๆว่า bro bro ก็คือ brother นะครับ it's just money ครับว่า ไอ้น้อง มันก็แค่เงินน่ะประมาณนี้นะครับนี่เป็น เหมือนกับสิ่งที่รุ่นพี่จะเตือนสติรุ่นน้องได้นะครับ ผมเองก็เลยเอาแรงบันดาลใจมา ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อจะขยายความต่อไปนะครับ อีกอย่างผมก็ได้อีกคลิปหนึ่งนะครับอีกทวีตหนึ่งของคุณอีวานแห่งเขาชื่อว่า Twitter ชื่อ Trading Composer เขาได้ จริงๆบท โพสต์นี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคลิปของคุณสตีฟเบิร์นนะแต่ว่าผมเห็นว่ามันมาโยงกันได้จึงเอามาต่อ แล้วทำให้คลิปนี้มันมีที่มาที่ไปแล้วก็ แนวทางแก้ไขครบวงจรนะฮะ กลับมาที่คลิป นี้อีกรอบหนึ่งครับ ก็คือ วิดีโอเป็นสถานการณ์ที่เด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับเขา นักเทรดหนุ่มคนหนึ่งนะเขา เจอกับสถานการณ์ขาดทุน 30,000 เหรียญในวันเดียวนะครับเขา ในคลิปนี้แสดงออก ให้เห็นว่าเขาพลุ่งพล่านมากเขาเจ็บปวดเขา ห้ามตัวเองไม่อยู่ครับมันเป็นอาการเหมือนกับ เจอสิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับ ทำใจไม่ได้ทำลายข้าวของนะครับ ผมมองนะว่า เป็นความปกติของอาชีพนี้นะครับคือผมว่านะ ครึ่งๆอ่ะคือยิ่งคุณ day trade นะผมว่าคุณต้องเจออ่ะ ยิ่งคุณเทรด forex นะและคุณใช้ leverage สูงๆนะแล้ว คุณโดน คือคุณคาดหวังมันจะวิ่งขึ้นแต่มันวิ่งสวนน่ะนึกภาพว่าคุณลองเนี่ย มันลงหนักอ่ะพรวดเดียวเนี่ยผมเจอนะ ผมจำได้เลยว่าผมเทรดคริปโตเคอเรนซีนะนี่ขนาดผมใช้ leverage ในระดับที่1 ต่อ 50นะครับ1 ต่อ 50นะแต่ผมลงน้อยมากผมยอมเสียได้แค่30เหรียญนะครับ ผมยังโดนผมเจ็บปวดเจ็บเป่งเลยมันร่วงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยลงแบบปุ๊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 บเป็น day trade นะครับลงแบบ เงินลดลงนะเงินหายไป10 20 30เหรียญจนผมไม่ไหวแล้วผมหนีเลยผม close position เลย แต่ ถ้าคุณใช้ leverage ระดับ500ระดับ 5,000 เงี้ยฮะซึ่ง forex นี่มันมีนะ leverage ขนาดนั้นยิ่งคุณเทรดในประเภทที่เรียกว่าเป็น CFD วันนั้นนะมันยิ่งโหเขาให้ margin คุณสูงมากครับ แล้วคุณเจอเงี้ย ขาดทุนในระดับ จริงๆพวกเนี้ย ระดับตัดขาดทุนของเขาจะ balance ไปกับเงินทุนที่คุณมีนะ ถ้าคุณเคยเทรดได้กำไรระดับ 30,000 เหรียญใช่ไหม อาตีว่า 50,000 เหรียญแล้วกัน 50,000 เหรียญแล้ว คุณกำไรดีมากแล้วคุณรู้สึกคึกคักแล้วคุณก็ all in กับตัวใหม่เลยไงคุณตั้งใจจะให้ 50,000 กลายเป็น 100,000 ใช่ไหมแต่ปัญหาคือ คุณซื้อปั๊บแล้วมัน วิ่งสวนทางเลย การขาดทุนของคุณอะลงมาเรื่อยๆเนี่ย คุณคาดหวังจาก 50,000 จะกลายเป็น 100,000 แต่ 50,000 คุณลดลงไป 30,000 นะคุณคิดดูคุณจะรู้สึกไง คุณจะแบบ ห้ามใจไม่อยู่คุณจะรู้สึกว่าทุกอย่างมัน โลกกำลังจะแตกสลายครับคุณรับในสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ มันเป็นความพลิกผัน จากความคาดหวังของคุณครับ คุณเดิมพันสูง อารมณ์ย่อมเดือดดาลธรรมดาเนี่ยฮะนี่เป็นเรื่องปกตินะครับยิ่งคุณเดิมพันหนักนะ ความหวั่นไหวในใจคุณจะรุนแรงมากขึ้นเท่านั้นนี่เป็นเรื่องจริงครับเป็นเรื่องจริง แต่ถึงนั้นผมก็ไม่แนะนำให้คุณถึงขั้นต้อง ทุบโต๊ะเตะเก้าอี้ต่อยจอคอมพิวเตอร์นะ มันเป็นสิ่งที่ รังแต่จะสร้างกรรมใหม่นะฮะ รังแต่จะทำให้คุณต้องไปตามล้างตามเช็ด ผลพวงจากอารมณ์ที่คุณได้ ตอบสนองลงไปนะไม่ดีไม่ดีแต่ถึงกระนั้นมันก็ห้ามกันยากเนาะ <laughs> ตอนนั้นผมเข้าใจนะว่า มันใครก็อดไม่ได้ที่จะโอ้มันเจ็บมันแบบมันรู้สึกแบบฮะไม่น่าเชื่อเลยมัน อารมณ์มันแบบโหผมว่าคูณ10อะคูณ100เลยมั้งจากปกตินะครับ การเต้นของหัวใจคุณน่าจะเป็นระดับที่เหมือนคุณวิ่ง 100 เมตร ในระยะเวลาไม่กี่วินาทีอ่ะคุณวิ่งหนี อุบัติเหตุวันนั้นนะฮะ เรื่องปกติครับการตอบสนองนะแต่ว่า โอเค ถ้าคุณตอบสนองแล้วก็ตอบลงไปนะคุณจะต่อยจอคุณจะเตะโต๊ะ เตะเก้าอี้อะไรก็ว่าไปนะ ก็ถือว่าเป็นการระบายในช่วงนั้นเหมือนกับลูกโป่งครับนะถ้ามันถูกอัดอากาศมากเกินไปมันต้องปล่อยครับ ถ้าไม่ปล่อยก็แตกใช่ไหมก็เรื่องปกติก็ไม่เป็นไรต่อยไปอะไรไปเจ็บปวดไปแต่ อย่าได้คิดว่าการขาดทุนในครั้งนั้นผมแนะนำนะในมุมมองของรุ่นพี่ที่ผ่านเหตุการณ์นี้มานะที่ผมไม่เคยลงหนักขนาดนั้นแต่ผมก็เคยพอร์ตเสียหายในระดับที่ 50% มาก่อนนะผมบอกคุณเลยว่า อย่าคิดว่าการขาดทุนหนักในครั้งนั้นมันเป็น เหตุการณ์ที่เรียกว่าจุดจบของโลกเลยนะไม่ใช่ครับไม่ใช่ มันก็เป็นเพียงแค่เงินนะ คำนี้ผมว่า คำนี้มันสำคัญนะ คุณนึกภาพออกปะ มันเป็นแค่เงินนะฮะ คุณต้องแยกให้ออกนะครับ คุณต้องแยกออกว่าเงินนะเดี๋ยวผมเขียนให้คุณดูแล้วกันนะ ตัวคุณประกอบด้วย2อย่างนะครับตัวคุณนะ ตัวคุณ ประกอบด้วยอะไรครับ เงินครับ ตัวนักเทรดแล้วกันตัวนักเทรดนะครับตัวนักเทรดเนี่ย นักเทรดประกอบด้วยเงินครับแล้วก็อะไรครับ ตัวคุณนะฮะตัวคุณ ตอนที่คุณขาดทุนอ่ะเงินคุณหายไปนะครับแต่ว่า ตัวคุณยังอยู่นะครับ แยกนะครับมันเป็นแค่เงินคือก็ 30,000 ก็ 30,000 สิแต่ ตัวคุณยังอยู่นะ แล้วตัวฉันสำคัญยังไงคุณอาจจะถามอย่างนี้นะผมบอกคุณเลยว่า คุณยังมีอะไรอยู่ไหมครับ คุณยังครบ32นะครับ คุณยังมีสมองอยู่นะครับ คุณยังมีทักษะในการ คัดหุ้นเลือกหุ้น และ ลงทุนครั้งใหม่ได้อยู่นะครับถ้าคุณยังไม่ตายไปซะก่อนนะฮะ ดังนั้น อย่าเพิ่งตัดไฟแต่ต้นลมครับ ไอ้เรื่องที่ผมเล่าให้ฟังนี้ไม่ใช่เป็นของผมนะเป็นของท่านหนึ่งที่ชื่อว่า มาร์ค ดักลาสนะครับคนที่เขียนหนังสือเรื่อง Trading in the Zone นะครับ Trading in the Zone เขาเขียนหนังสือเล่มหนึ่งก่อนหน้านี้คือชื่อว่าก่อนหน้าเล่ม Trading in the Zone คือหนังสือเรื่อง Discipline Trader นะครับ เขาเล่าประสบการณ์ตัวเองครับว่า เขาเคยขาดทุนหนักจนกระทั่งถึงขั้นล้มละลายนะครับ ตอนนั้นเขาเจ็บปวดมากนะคือเขาเทรดแล้วเขาได้กำไรแล้วเขาใช้ชีวิตฟุ้งเฟ้อไงฟุ้งเฟ้อมากเลยนะ บินจากเมืองหลวงบินจากเมืองใหญ่อะแล้วก็กลับไปบ้านนอกครับทุกสัปดาห์ครับ เขามีเมีย2 คน ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายมาแล้วก็เทรดอย่างด้วยความบ้าคลั่งไงเพราะเขาต้องการเทรดเอาเงินมา ใช้ไงใช้จ่าย ให้มันสมกับความฟุ้งเฟ้อที่เขามีไงกลายเป็นว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งครับเขาพลาดครับ จัดหนักแล้วก็ ขาดทุนหนักเลยเขาใช้ margin ด้วยแหละนะใช้เลเวอเรจด้วยขาดทุนหนักเลยแล้ว ขาดทุนหนักจนถึงขั้นหมดตัว และ ถึงขั้น สามารถที่จะ ยื่นล้มละลายได้เลยนะ ช่วงแรกเขาเจ็บปวดมากครับแต่จากนั้น เขามีเวลาอยู่กับตัวเองครับ ตอนนี้ใจเย็นลงนะตอนนี้เขาใจเย็นลงแล้ว เขาได้นั่งคุยตัวเองแล้วก็นั่งพิจารณาตัวเองนะ เขียนว่าเอ๊ะตอนเนี้ย เรายังมีอะไรเหลืออยู่บ้าง โอเคละบ้านโอเคละรถก็ ขายใช้หนี้ไปนะติดหนี้โบรกเกอร์นะล้มละลายแล้วนี่ใช่ไหม เอ๊ะ เขา เห็นอะไรบางอย่างคือเฮ้ย เขายังมีแรงเขียนหนังสืออยู่นี่ว่า ตัวฉัน ยังอยู่ ฉันยังมีสมอง ฉันยังหนุ่มอยู่ เฮ้ยฉันสามารถเทรดได้ ฉันมีความรู้ในการเทรด ทำไม เราไม่เอาความรู้ในการเทรดนั้นไปหาเงินก้อนใหม่มา เพื่อที่จะกลับมาสู้ศึกล่ะนี่ครับ นี่เป็นจุดเปลี่ยนเลยว่าโอ้จริงๆแล้วเนี่ย มนุษย์เรามีสองส่วน เงินส่วนหนึ่งแต่ยังมีตัวคุณตัวคุณก็คือเครื่องจักรในการหาเงินใหม่ครับ ตัวคุณมีความสามารถในการหาเงินใหม่ ถ้าคุณมีความสามารถมากพอนะคุณจะเรียกเงินคุณจะสร้างเงินมาได้เรื่อยๆครับ เทรดหุ้นขาดทุนเป็นส่วนหนึ่งครับหมดไปไม่เป็นไร มันเป็นเกมจบเกมนะแต่ว่าตัวคุณยังอยู่ คุณสามารถที่จะ ออกไปทำงานหาเงินก้อนใหม่ มาเลี้ยงตัวและมาเทรดได้แต่ ถ้าคุณจะแก้แค้น อย่าแก้แค้นด้วยวิธีการเดิมครับให้ใช้หลักการใหม่ครับ แบบที่ คุณ อีวานแห่ง Trading Composer บอกไว้ครับ เขาคนนี้เขียนหนังสือชื่อว่า Zero to Hero นะคนนี้นะ Zero คือ Hero คือจากคนที่ติดศูนย์น่ะ เจ๊งหุ้นเช่นกันครับแต่ก็กลับมาเป็นนักเทรดที่ชนะได้ครับ เขาเคยเจอเช่นกันนะและเขาก็เขียน เขาก็โพสต์ทวีตนี้ขึ้นมานะครับ ผมเห็นว่าเอ้ย มันสอดคล้องไปกับสิ่งที่ คุณสตีฟเบิร์น ลงคลิปวิดีโอนั้นเลยนี่หว่าผมเลยเอามาแปลแล้วก็ต่อยอดไปเลยครับถ้าคุณอยากจะแก้แค้นครั้งใหม่นะครับ คือการขาดทุน 30,000 นั้นคุณจะแก้แค้นให้ได้มากกว่าเดิมคุณทำยังไงครับ ให้ใช้หลักการนี่คือ คิดถึงสิ่งที่คุณ พลาดไปครับ คุณเทรดขาดทุนแล้วนึกถึงว่าคุณ พลาดตรงไหนบ้าง ผมชี้นะ คุณพลาดเรื่องของ position sizing ครับ คุณไม่ได้คิดถึงเรื่องของ risk management ครับ คุณไม่มีการ stop loss คุณเทรดด้วยความหวังครับ นี่เป็น สิ่งที่ผมอยากไกด์ให้คุณลองไปตรวจสอบดูนะครับเจอครับ ถ้าเจอเรื่องนี้หรือเจอมากกว่านี้ให้ list มาครับ list มาเลยนะ คุณพลาดเรื่องอะไรบ้างตรงไหนที่คุณไม่ได้ทำบ้างนะ จากนั้น ให้ สาธยายต่อครับว่า คุณรู้สึกเกี่ยวกับมันยังไงคุณรู้สึกผิดหวังผิดพลาดและอยากจะดีขึ้นยังไง คุณรู้สึกไงกับมันครับเจ็บปวดไหมเจ็บผิดหวังไหมหรือยังไง ระบายไปให้หมดครับ จากนั้นครับ ข้อ3คือให้คุณ วางแผน list ออกมาครับ ทำยังไงคุณถึงจะ ไม่พลาดซ้ำอีก ตั้งกฎขึ้นมาครับเพื่อที่จะกำหนดกรอบไม่ให้ตัวเองต้องพลาด ขาดทุนหนักแบบเดิมอีก ให้ใช้ความเจ็บปวดจากการขาดทุนหนักครั้งนั้นแหละ กระตุ้นให้คุณมีวินัยครับ ทุกครั้งที่คุณ ขาดทุน ให้เอาความรู้สึกที่คุณเจ็บปวดคุณทำลายข้าวของคุณต่อยจอคอมพิวเตอร์นั้นมาเป็นตัว เตือนสติให้คุณต้องทำตามกฎครับ ถ้าคุณทำได้นะครับ ผมมั่นใจว่า คุณจะไปแบบนี้ฮะ ไอ้การขาดทุน 30,000 เหรียญคุณอ่ะมันเป็นแค่ต้นทางครับ ถ้าคุณเป็นนักเทรดที่ดีขึ้นนะครับคุณจะไปไงครับ ชีวิตเราก็เหมือนเส้นทางครับเส้นทางการเดินทางครับ เป้าหมายเราทุกคนอยากเป็นนักเทรดฮีโร่แหละครับ ดังนั้นเนี่ย ผมว่าการขาดทุนไม่ใช่ทางเลือกคุณนะฮะมันเป็นเพียงแค่ทางผ่านคุณนะ ถ้าคุณทำตัวให้ดีขึ้นนะครับ ถ้าคุณทำตัวให้ดีขึ้น คุณดีกว่าเดิม คุณมีกฎการเทรดที่ดี คุณมีจุดซื้อที่ดีคุณมี การบริหารความเสี่ยงที่ดีคุณมี การบริหารเงินทุนที่ดีแล้วก็คุณใจเย็นลงคุณมองเกมยาวนะ ผมมั่นใจว่าคุณจะ พอร์ตคุณจะโตไปเรื่อยครับไปเรื่อยจนในที่สุด คุณจะมีเงินเป็น300ล้านเหรียญนะ แล้วตอนนั้นอ่ะ คุณหันกลับมามองว่าโอ้โห ไอ้การขาดทุน 30,000 เหรียญนี่ขี้หมามากเลย มันเป็นแค่ทางผ่านนะครับ อยากให้คุณมองแบบนี้ครับ มองว่าการขาดทุนครั้งนี้มันจะเป็นเหมือน บันไดให้คุณเก่งขึ้นดีขึ้นครับ ถ้าคุณอยากจะเก่งขึ้นดีขึ้นกว่าเดิม จนคุณสามารถทำเงินในระดับ300 ล้านเหรียญเนี่ยคุณต้องกลับมาที่ตรงนี้ฮะ เริ่มต้นเรียนรู้จากความผิดพลาดครับ พลาดเรื่องอะไรพลาดตรงไหน รู้สึกกับมันยังไงแล้วก็วางแผนที่จะ ไม่ทำพลาดอีกวางแผนการเทรดที่ดีขึ้นที่รัดกุมขึ้นรับรองว่า และที่สำคัญนะ อย่าได้รีบรวย เลื่อนหน่อยครับจากที่ ต้องการจะทำเงินให้รวยไว เงินโตเป็น10เท่า100เท่าภายในเดือนเดียวเลื่อนหน่อยนะปีหนึ่งอะถ้าปีหนึ่งไม่พอก็2ปี2ปีไม่พอก็3ปีไปเลยครับ ให้เวลาตัวเองครับยิ่งคุณมองเกมยาวเท่าไหร่ ใจคุณจะเย็นลงเท่านั้นครับ การเดินทางคุณไม่ใช่แค่นี้หรอกนะ คุณต้องยาวครับยาวพอ ยาวให้เป็นเย็นให้พอครับแล้วคุณจะได้กำไร แล้วพอร์ตคุณจะเติบโตในแบบที่ คุณมองกลับย้อนกลับไปแล้วเนี่ยคุณมองย้อนกลับมาแล้วรู้สึกว่าโอ้โห การขาดทุนในครั้งนั้นมันเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยมาก และคุณจะขอบคุณครับ ขอบคุณความผิดพลาดในครั้งนั้นที่ทำให้ที่มันเป็นแรงบันดาลใจให้คุณพัฒนาตัวเองถีบตัวเองให้เก่งขึ้นให้ยิ่งใหญ่ขึ้นครับ เรียนรู้จากความผิดพลาดครับ เรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วเอาชนะมัน ในแบบที่ทบต้นทบดอกด้วยกัน เป็นนักเทรดที่ดีขึ้น เป็นนักเทรดที่ละเอียดขึ้นเป็นนักเทรด ที่ยิ่งใหญ่มากกว่าที่เป็นอยู่ในวันนี้ครับ การที่คุณเล่นหุ้นขาดทุนนะครับการที่คุณเล่นหุ้นขาดทุน มันเป็นสิ่งที่ตลาดบอกคุณว่า คุณยังรู้ไม่จริงครับ หน้าที่คุณไม่ใช่ การไปเถียงตลาดไปทะเลาะกับคอมพิวเตอร์ ไปทำลายข้าวของแต่คุณต้องจับสัญญาณตลาดมาว่าเนี่ย เรายัง รู้อะไร ที่ไม่พออีก หาให้เจอครับแล้วพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นผมมั่นใจว่า ยิ่งคุณดีขึ้นมากเท่าไหร่คุณมีจุดอ่อนน้อยลงเท่าไหร่เนี่ยคุณมีเกมรับที่ดีมากเท่าไหร่คุณมี Money Management ดีเท่าไหร่คุณมี Risk Management ดีเท่าไหร่เนี่ย คุณมองเกมยาว มากเท่าไหร่และคุณมีความสม่ำเสมอมากเท่าไหร่เนี่ย คุณจะไปได้ไกลกว่าเดิมครับการขาดทุนในครั้งนี้เป็นเรื่องขี้หมามากเมื่อเทียบกับอนาคตที่คุณจะเป็น นักเทรดฮีโร่มีเงินในแบบที่ใช้เป็น10ชาติก็ไม่หมดครับ ขอให้คุณโชคดีครับ มีกำลังใจในการต่อสู้ต่อไปนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ